หนองมนเบเกอรี่
งานกาชาดกาบเชิงนะครับ วันแรกนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะฮะก็จะเป็น ร้านทั่วไปนะครับผม โอ้จะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่านะครับเพลงรุ่นนี้
<laughs> เนี่ยจะโดนอีกเหรอ น่ารักว่ะ
เสื้อผ้าก็มีถูกๆนะครับตัวละ100ตัว59อย่างเงี้ย เป็นประมาณนี้ครับผม
เด็กสิ่งจุงรับไทย50 บาท
นี่ก็จะเป็นร้านโทรศัพท์นะครับ
เสื้อผ้า
ส่วนใหญ่ก็มีแต่เสื้อผ้ารองเท้านะครับ ส่วนใหญ่ วันนี้รู้สึกว่าจะมีรถแห่วงอะไรก็ไม่รู้นะครับ จำไม่ได้
ใช่
ไม่รู้กี่โมงมีคอนเสิร์ตนะครับใครมาเที่ยวมาได้นะ วันแรกนะครับวันนี้ กางเกงยีนผู้หญิงนะครับก็มีราคาถูกๆนะครับ189 บาทนะครับโอ้ตัวนี้ก็จะเป็นกระต่ายนะฮะ ถูกๆนะครับตัวละ150นะครับ
มาแล้ว
กระต่ายตัวละ150กรงตัวละ 3,000
ให้กับคุณลูกค้าทุกท่านในราคา 20 บาท
ซื้อแต่กระต่ายไปซื้อเฮ้ยเสื้อผ้าไหมพรมตัวนี้สวยจังเลยอ่ะ สีสวยดี gift shop
Gift shop 20 บาท
เออน้ำแข็ง ทำไหม ใช่ไหม
ก็จะเป็นผ้าฝ้ายนะฮะ
โอ้ข้างในไม่มีอะไรเลย ข้างในไม่ได้มีอะไรเลย พอมีนั่นนิดเดียว
บรรยากาศตรงนี้ก็ช่วงประมาณ บ่าย 2นะครับเดี๋ยวเราจะมากลางคืนอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวมา ดูบรรยากาศก่อนนะครับในช่วงกลางวันเป็นยังไงคนก็ไม่ค่อยพลุกพล่านเท่าไหร่
น่ากินมะ ขีดละ25 โล 250โอ้ย โอ้ย หิวเลยอ่ะ
เดี๋ยว
ทำได้ไรเลย ถ้าโปรโมชั่น20 ถึง 25อ๋ออ๋ออ๋อกินไหม หนึ่งเรื่อง เจ้านี้น่ากินอ่ะน่ากินอ่ะ น่ากินอ่ะ อืม แม่ชอบ
ขนมจีน
ข้างในมันไม่มีอะไรเลยนะ
ผัดไทย ผัดไทยกล่องละ10 บาท
หนังไก่10 บาท
หนังไก่ไม้ไก่10 บาท หมูทอด สุดแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกัน
ร้านต้นไม้ เออว่ะ
ก็ยังไม่ได้มีร้านอะไรมากมาย ด้านในก็จะเป็น น่าจะเป็น พื้นที่
เขาจะเดินผ่านจริงเหรอไม่เล็กหรอ
ไม่ได้หรอก พื้นที่คอนเสิร์ตนะฮะ น่าจะเป็นที่ตั้งคอนเสิร์ตนะครับไว้ โอเค น่าจะมีแค่นี้แหละครับ ช่วงกลางวันเนาะ เดี๋ยว กลางคืนเดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่งนะครับ ผมว่าเป็นยังไงนะครับ มาดูแค่เวที ก่อนแล้วกัน นี่ก็จะเป็นหน้าที่ว่าการอำเภอกาบเชิงนะครับ ผมก็สามารถมาได้นะ ใครที่จะมานะครับ เริ่ม วันนี้เป็นวันแรกนะครับ ถึงวันที่ 26 มั้งนะ <laughs> โอเคครับผม
หยุด หยุดคลิปแล้วเดินไปทางนู้นไม่ได้
เดี๋ยว ไปชมกันตอนกลางคืนนะฮะ
หยุดคลิปแล้วเดินไปทางนู้นไม่ได้ มันถ่ายต่อได้หรอ